นะนำตัวก่อน
คณิตศรีสายเบาะค่ะ
อาจารย์คณิตศรี
อาจารย์คณิตศรีสายเบาะ
โอเคอ่ะไร่อ้อยที่เราเห็นนี่กี่ไร่ครับ
25 ไร่
25 ไร่ ปีที่แล้วตออะไร
ต่อ2
ปีนี้ตอ
3
ตอ2รอบที่แล้วได้ใส่ปุ๋ยไหม
ใส่เฉพาะโพที
อ้าวใช้แต่ 4T
ใช้โฟทีพ่นประมาณ 2-3 รอบเนี่ย
แล้วได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ300 กว่าๆค่ะ
300 กว่าตัน 300 กว่าตันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ก็ตกไร่ละประมาณ10 กว่าตันเนาะ
ค่ะ
แล้วปีนี้ตอนนี้ตอ 3แล้ว
ตอนที่3แล้ว
นะครับที่เราเห็นกำลังยืดตัวเนี่ยนะ
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปบ้างไหม
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ เฉพาะขี้ไก่นิดหน่อย
อ๋อ
ก็เลยมาพ่นโฟที2 รอบ
ใส่ขี้ไก่ไปแล้วตอ 3นี้
ต่อ3
แล้วก็พ่น 4T ไป
ไป2 รอบ
2 รอบ
จ้ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่ตัดก็อายุประมาณ4 เดือนเข้า5 เดือน
ค่ะ
นะครับตอ 3 ซึ่งดูแล้วความสมบูรณ์อย่างเงี้ยตอ
ต่อ 3
3เนี่ยน่าจะเลี้ยงไปสักกี่ตอ
ก็คงจะไม่ต่ำกว่า8
<laughs> จะเอาถึง8 ตอเลยนะครับ แน่นอนนะก็ฉีดพ่น 4T เป็นระยะระยะเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับดูแล้วจะฉีดอีกประมาณกี่ครั้งแบบนี้
ก็ประมาณอีก2 รอบนะ
ประมาณอีกสัก2 รอบ
ค่ะ
นะครับ2 รอบก็ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะครับรวมแล้วก็ฉีดประมาณ 4-5 ครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โดยรวมเนาะแต่ว่าที่ท่านเห็นสวยงามอย่างนี้เขียวสวยสดต้นโตเสมอกันสุดยอดมากครับสำหรับตออ้อยมีความประทับใจในการใช้ 4T กับอ้อยอย่างไรบ้าง เล่าให้สักนิดนึง
รู้สึกจะ เวลาเราพ่นหลังจากพ่นถึงมันจะงามเร็วมาก ขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็ว
เขียว
ครับ
ค่ะ
แล้วปัญหาของอ้อยที่ผ่านมาในช่วงแล้งเนาะมันจะต้องเจอช่วงแล้งอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงมั่ง
ช่วงแล้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกก็ขึ้นยากหน่อยเวลาฝนตกมามันจะ เร่งตัวสปีดตัวเลยพรืดเดียวเลย
อ๋อแต่ตอนเล็กๆตอนหลังตัดตอนใหม่ๆเราฉีดไว้ใช่ไหม
ก็ พอมันขึ้นมานิดหน่อยเราก็ฉีดเลย
นะครับ นะครับ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยครับท่านผู้ชมต้นโตเสมอกันแบบไล่เลี่ยกันดีมากสุดยอดจริงขอบคุณมากสำหรับอาจารย์คณิตศรี นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่2แล้วสำหรับการฉีดพ่น
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ตอ 2 ตอ 3จะเลี้ยงไปถึง8 ตอครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่า นะครับนวัตกรรม 4T ของเราจะช่วยทำให้อ้อยนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย อีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับ ทำให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนนะครับ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ